พอได้ออกลูกนะคะ ถั่วแหม ออกฝักมา กินบ่ทันเลยค่ะ ยิ่งเอาไปกินแนมกับอาหารนะคะ เคียงกับอาหารนี่ แฮงแบบเหี่ยวคาถาด เหี่ยวคาจานนะคะ เพราะว่าลางเทื่อเฮาก็แบบมีผักหลายๆอย่างนะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายจากสวนค่ะ คือให้น้ำหลายอยู่ คือบ่หวาน ไม่ได้เติมน้ำตาล ไม่ได้เติมผงชูรสลงจริงเนี่ย <laughs> ลอดซุ้ม พอจะขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาเยอะเลย แรกๆ มีฝักเดียว เริ่มจะแก่แล้ว ลอดซุ้มหัวเล็ก เล็กมาก มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อค่ะ แต่มื้อนี้พอเวลาปลาย่างอะ ขี้ดินติดเกิบปะเนี่ย ไปจอบเบิ่งบักสีดาก่อนค่ะ บักสีดาใหญ่เร็ว โอ๊ย ขี้ตมติด แม่ ถั่วนี่ถ้ามาเด็ดกินตั้งใจที่จะกินเนี่ย ก็คือมันก็จะไม่แก่ทิ้งนะคะ ต้นสีดาต้นเดิม บางที่ได้เอาใบ <laughs> เอาไปนำตอนไปกรุงเทพฯ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอยากได้ไอ้ใบสีดา ใบฝรั่ง มาทำชา จะเห็นบ่ชัดนะคะ เห็นเป็นเงาๆ แล้วผักขา หรือว่าชะอม ก็เริ่มแบบว่าโตนะคะ ตอนมาแรกๆนะมีแต่กลางค่ะ มันก็จะแบบว่าออกยอด แทงยอดออกมา อันนี้บ่แน่ใจว่าตายหรือบ่เนาะ นี่ใกล้จะได้เจียวไข่แล้ว ต้นน้อยๆค่ะ แต่มีอยู่ มีอยู่สองต้น ตอนแรกยิ่งบ่มีใบหยังเลยค่ะ ที่มาเห็น นี่ฝนตกลงมา โอ้ย นี่แหละค่ะ ปาเดินดูสวนแบบนี้แหละ แล้วที่เดินไปเดินมาก็มีงู ก็เห็นงู บ่แปลกนะคะ การที่เราจะเห็นงูนะ เพราะว่าเราเดินในสวนเนาะค่ะ อ๋อ งูมันก็จะอยู่ในที่แบบนี้แหละ นี่ค่ะ ต้นเนี้ยออกเยอะเลยเนี่ย โอ้โห ยังกินไม่ได้ อดใจไว้ก่อน มื้อก่อนเก็บยอดกระถินมาว่าจะกินกับแบบว่าหอยนางรมนะคะ แต่ก็กินไม่ได้ เพราะว่าบังเอิญมีนัดนะคะ จะกินได้ยังไง ยิ่งผักกระถิน ผักกระเฉดเนี่ย ผักกระถิน ยอดกระถิน ทั้งเม็ดนะคะเนาะ หรือผักกระเฉด ภาษาอีสานเอิ้นนะคะ กลิ่นมันนี่แรงนะคะ พอปานสะตอแล้วค่ะ ปาคิดว่าผักกระถินนี่มันจะบ่ได้กลิ่นแฮงเนาะค่ะ ด้วยความที่แบบมันเม็ดเล็กนิดเดียว แต่แรงเหมือนกันนะ ผักขานี่กันหนึ่ง ตอนที่เราดมกลิ่นมันไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ แต่พอเรากินแล้วปฏิกิริยา <laughs> ก็จะแบบว่า มันก็จะทำงานที่แบบว่า กลิ่นไม่รันจวนเลย โอ้โห ผักขา ทำไมสะออน มันเป็นผักที่เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร มันก็อยู่แบบนี้ของมัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าเฮาแบบบ่ได้อยู่บ้านตลอดเนาะค่ะ แล้วประเทศที่ปาไปอยู่เนี่ย มันบ่มีดอกค่ะแบบนี้ มันก็จะมีที่ไทยเท่านั้นสำหรับตัวปาเนาะค่ะเนาะ ต้นเนี่ยนะคะ ที่ปากำลังเหยียบขาก้าวขึ้นนี่ เป็นต้นผักอีฮุ่มค่ะ มองนะคะ ลูกห้อยต่องแต่ง นี่ สั้นแล้วก็ตกลง มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วต้นมันนี่ก็แบบว่ากรอบมาก บ่แน่นเลยค่ะ เด็กมานั่งโยกๆ หักเปาะเลย บ่รู้อิหยังท้าวเครือขึ้นนะคะเนี่ย ก็จะบ่ค่อยเห็นยอดผักขาปานใด แต่มันกำลังออก กำลังออกแบบเยอะเลยนะคะ นี่ จะได้กินกันอยู่ แต่รอก่อน ว่าจะสิ้นสุดนัด ว่าจะสิ้นสุดการทำธุระภารกิจเนาะค่ะ ก็บ่สิ้นสุดจักเทื่อ นี่มันบ่สมบูรณ์ค่ะ มันเป็นยางแบบนี้ ชุดนี้ก็ใส่แบบวันเดียวกันกับที่กินแกงอ่อมหอยขมนะคะ ปลาสับหอยขมโลนึง ปลาว่าปลาสิเป็นวิน <laughs> กว่าจะได้กินนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็อันที่เหลือนะคะ จะเอาไปปล่อย เพราะว่ามันเป็นหอยเล็ก ทิ้งมารุม เอาบักนาวค่ะ บักนาวหล่น แต่ว่าเอาไปเก็บไว้ที่บ้านก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็นะ มันก็แบบว่ามันหล่นเรื่อยๆนะคะเนาะ บ่หนักเกิบแล้วค่ะ เพราะว่าปลาล้างขี้ตมออกแล้ว ปลามีมะม่วงสุก ที่เป็นโฟรเซนมะม่วง เอามาละลายค่ะ แล้วก็ย่างเลาะสวน ดูต้นไผ่นี่ก็กลัวแบบ <laughs> ลางเทื่อแบบเห็นต้นบักม่วงนะคะ กิ่งมันออกมานะคะ เฮาก็คิดว่า บางทีมันอาจจะมีอะไรพาดอยู่ อย่างเช่นงูนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งบักม่วงโฟรเซนปะ บักม่วงแช่แข็งค่ะ ละลายแล้วมั้งปะเนี่ย มึงค่ะ มะม่วงแบบโฟรเซน ตักน้ำแข็งออกก่อน น้ำแข็งเกาะ โอ้ย <laughs> มดก็จะเยอะนะคะ มดน้ำท่วมมัน เมื่อวานขนฮัง หอม หวาน เป็นมะม่วงแก้วไหมคะ ที่ปาบอกแม่ มะม่วงแก้วนะแม่นะ เก็บมะม่วงแก้ว อย่างอื่นไม่สน มะม่วงในตำนาน อกล่องกับบ่ปานค่ะ บ่สู้อันนี้ สำหรับปาเด้อนะ เย็น เอา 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 มด มดดำตัวน้อยๆ ไหมคะ คือกัดเจ็บ เย็นแข้วค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็สิแซ่บอยู่ แต่ว่ามื้อนี้กินข้าวไปเยอะแล้ว รสชาติโดนสตาฟไว้ ความหวานหอม มันก็จะมีช้ำๆหน่อยนะคะ ถ้าทิ้งไว้นานให้มันจนแบบว่าละลายหมดเลยเนี่ย ยิ่งจะช้ำนะคะ สีจะช้ำเลย ช้ำกว่านี้ อันนี้ไม่ช้ำเท่าไหร่ คนต่างประเทศได้กินมะม่วงแช่แข็ง <laughs> ตอนนี้บักม่วงนะคะ อยู่ในตลาด เป็นมะม่วงสุกก็มี ทำข้าวเหนียวมะม่วงก็ดีนะ แต่ว่ามันจะเป็นมะม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนซอสมะม่วง แล้วก็เอาราดบนข้าว แล้วก็ทำกะทิใส่เกลือนิดนึง เอามาราดนะคะ ก็จะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแบบอะไรล่ะ แบบร้านไอศกรีมมั้ง ปั่นมะม่วง ข้นๆ ปลาร้าก็นะคะ บัดนี้คลิปนี้ มาทักทายนิดหน่อยจากสวนช่วงเย็น ไม่เห็นตะวันเลยวันนี้ คันตะเว็นมากอะ จะอากาศร้อนๆนิดนึงนะคะเนาะ จากมื้อนี้ก็อากาศเย็นสบาย บรรยากาศน่ากินเนื้อย่างมากๆ เนื้อย่างน้ำจิ้มอร่อยๆ ย่างแบบหอมๆ เนื้อย่างเขาเฮ็ดดีอยู่ค่ะ ในร้านนะ มันอร่อย มันนุ่ม มันสุดยอด ว่าแล้วก็เตรียมตัวก่อน <laughs> ค่ำแล้ว ได้เวลานกเข้ารัง แต่คนจะออกรัง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ม่วงปลาแซ่บมากเลย เอาออกจากช่องแข็งมาประมาณ 15 นาทีได้มั้งนะคะ โอ้ย มด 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 เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ อุ้ย เพลง <laughs> ขาดอะไรเนาะ อารมณ์แบบ MK เนื้อย่างที่คิดถึง <laughs> เนื้อย่างที่คิดถึง กระทะทอง อันนี้สุกยังเนี่ย เอาเนี่ยก่อน ฮ้อน เข้าปากบ่ได้ <laughs> ฮ้อน ที่ลวกเส้นนะ ของต้องกินแบบลวก <laughs> ยกเว้น เฉาก๊วย Thank you. กำลังโฟกัสกับการกินอยู่ มีน้องพนักงานมาเรียก ลูกค้าคะ ลูกค้าคะ ให้เราก็นั่งเฉย นั่งคีบเฉย ลืมไปว่าตัวเองแบบ ถูกเรียก <laughs> ไม่ได้ยินคำนี้นานนะว่าคนอยู่บ้านสวนเนาะ ไม่ได้ยินนานก็เลยแบบว่าเบลอเลย คือคนยืนเรียกต่อหน้าเลย ก็เลยฮะมีอะไรเหรอ <laughs> เขาขอแบบ ขอไอ้โต๊ะเครื่องดื่ม ยืมโต๊ะเครื่องดื่ม โต๊ะอะไรนะ ล้อลากอะล้อลากแบบนั้นนะแบบนั้นนะ station หรือเปล่าเขาเรียกว่า <laughs> ดูซิถังแก๊สคนละถังอะ ได้โต๊ะ กินเผื่อกันไม่ได้เนาะ ถ้ากินเผื่อได้จะกินเผื่อทุกคนเลยนี่ คิดถึงมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ ขอบคุณกัน คอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ที่ให้มาเลยนะคะ บรรยากาศดีเลย เย็นสบาย มากินอะไรร้อนๆ เปื้อนมาแล้วโต๊ะเรา
เข้านั้นไปบ่
พี่เขามาขอไอเนี่ย ที่ใส่เครื่องดื่มเราไป มีเต้าหู้เต้าหู้ คนเยอะมาก